อ้าว แล้วหนูล่ะคะ พี่ๆหยิบหนังสือออกไปหมดเลย มีหนังสืออยู่3เล่ม แต่ถูกหยิบออกไป3เล่ม อย่างนี้ก็ไม่มีหนังสือเหลือให้หนูเลยสิคะ 3 ลบด้วย 3 ผลลบก็คือ 0 พี่ๆรู้อยู่แล้วแต่ยังแกล้งหนูอีก
โอ๋โอเอาอย่างนี้นะ พวกพี่จะเอาหนังสือมาวางไว้ตามเดิม ไม่หยิบออกไปสักเล่มเลยดีไหมจ๊ะ 3 ลบด้วย 0 ผลลัพธ์จะเท่าเดิมคือ 3 มีหนังสือตั้ง3เล่มให้น้องได้เลือกเลยนะจ๊ะ
พี่ๆใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูขอตัวไปเลือกหนังสือก่อนนะคะ
น้องๆ เห็นไหมคะว่าจำนวนใดที่เท่ากัน เมื่อนำมาลบกัน ผลลบจะเท่ากับ0ส่วนจำนวนใดก็ตามที่ลบด้วย0ผลลบก็จะเท่ากับจำนวนนั้นค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ของศูนย์กับการลบค่ะ ไม่เชื่อ น้องๆ ลองหาผลลบของจำนวนเหล่านี้ดูสิ แบบฝึกหัดศูนย์กับการลบ